ต้องรีบนะคะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ถึงหกค่ะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ถึงหก เบอร์ขึ้นหน้าจอณเวลานี้แล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะมาที่คำถามต่อมาค่ะอาจารย์คะสอบถามเรื่องของการติดตั้งไม้ฝาเชอร่าค่ะ
อืม
อยากจะซื้อมาติดตั้งเองติดตั้งบนผนังปูนนะจ๊ะ
ครับ
ค่ะเพื่อตกแต่งให้สวยงามจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างซื้อน็อตซื้อตะปูอะไรยังไงสว่านธรรมดาได้ไหมหรือว่าจำเป็นจะต้องใช้สว่านเจาะปูน
อืม อืม อืมก็คือใช้สว่านเจาะปูนแล้วก็ใช้สกรูแล้วก็ค้อนแล้วก็ไขควงแค่นี้แหละทำได้แต่ว่าถ้าการตัดควรใช้ลูกหมูตัดนะหรือจะใช้เลื่อยดันดาตัดก็ได้แค่นี้เป็นเครื่องมือพื้นฐานก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ตัดเจาะขันแค่นี้พอแล้ว
ตัดเจาะขันอ่ะทวนใหม่อาจารย์
แต่ ก็คือตัดก็คือ
สว่าน
สว่านสว่านนี่คือสว่านที่เจาะปูนได้นะฮะ
อ่าสว่านเจาะปูน
อันอันก็ประมาณสองสามพันบาทนะสว่านเจาะปูนแล้วก็สกรูที่สกรูแล้วก็เป็นพวก
อืม สกรู ค่ะ
พุกพลาสติกนะฮะตัวตัดก็คือใช้ถ้าเป็นลูกหนูก็ได้นะครับเป็นลูกลูกหมูที่เขาเรียกลูกหมูตัดใยไฟเบอร์หรือว่าจะเป็นเลื่อยตัดเหล็กก็ได้ครับอ่าทำได้แค่นี้แหละ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อ่าดู ดูแล้วลงทุนคุ้มไหมอาจารย์
คุ้ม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  เพราะเพราะว่านี้ท่านไม่ได้ใช้ครั้งเดียวไงอาจจะทำอย่างอื่นได้อีก
อาจจะพอซื้อเครื่องไม้เครื่องมือมาแล้ว
ใช่ครับ
หุยมันคันไม้คันมือนะอยากจะลองวิชาหรือ
ใช่ใช่ทำไป ใช่ครับ
ลงทุนมาแล้วก็ไปต่อตรงนี้นิดทำตรงนั้นหน่อยอืม
อืม อืม อืมเพราะว่าวัสดุอุปกรณ์ในอนาคตท่านไม่ต้องตัดหรอกไปซื้อเป็นท่อนๆมาแล้วก็ขันน็อตอย่างเดียวอนาคตวัสดุจะพัฒนาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับอืม
ค่ะ อือหืออืมแต่ถ้าจะติดตั้งบนโครงเหล็กล่ะคะอาจารย์
อ๋อสบายเลยก็เจาะเหล็กได้เพราะว่าสว่านที่นี้เจาะปูนก็ได้เจาะเหล็กก็ได้หันซ้ายหันขวา
อืม
เจาะเหล็กก็หันมาอีกทางหนึ่งปูนก็หันอีกทางหนึ่งนะแล้วก็ใช้สกรู
ค่ะ อ่า ค่ะ
ขันได้ครับเดี๋ยวนี้คนทำเองเพราะอะไรงานเล็กๆน้อยๆเนี่ย
อืม
มาช่างมาท่านอาจจะบอกว่าแพง
ค่ะ
ช่างเขาราคาปกติอะแต่ว่ามันเรามีความรู้สึกว่าแพง
อือหือ อืม
อ่าท่านั้น ถ้ามีตังก็คือทำเองบ้างนิดหน่อยออกกำลังกายดีอย่างหนูนารวยๆก็ก็ควรทำเอง
ค่ะ
จะได้เป็นงานฝึกทักษะไปบ้าง
จ้า
อืมนั่นแหละรวยอยู่แล้วไม่เป็นไร
อืม เดี๋ยวข้างบ้านก็เอ่อมาขอยืมเห็นทำได้ขอยืมหน่อยมีอุปกรณ์มีเครื่องมือ
อืม ทำได้ใช่ใช่ก็ยืมไฟ
ยืมไปใช้หน่อย
ก็ดี ยืมสว่านไฟฟ้า
พอกลับมาพัง
พัง
<laughs> เป็นอย่างนี้เสมอไม่รู้เป็นอะไร
เสมอเสมอใช่ไหมนะฮะ
<laughs> ค่ะ
คือเครื่องมือมีไว้เยอะๆนะฮะเครื่องมือสะสมอย่าหวังว่าตอนหลังมีตังค์แล้วค่อยซื้อสว่านเถอะมันจะไม่ค่อยมีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีสว่านไขควงประแจเบอร์สิบพวกนี้เป็นเครื่องมือสามัญประจำบ้านอยู่แล้วครับ
อืม อือฮึค่ะมาที่สายจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะคุณดลฤดีค่ะคุณดลฤดีสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะพอดีเอ่อจะปรึกษาเรื่องปัญหาชักโครกที่บ้านนะคะ
จ้ะ
อือฮึ
เป็นบ้านใหม่
อือหือ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยชักโครกกดแล้วเอ่อเข้ามาอยู่บ้านได้สักระยะหนึ่งประมาณครึ่งปีอะนะคะ แล้วก็มันจะมีรอยรั่วที่ฝ้า
ค่ะ อืม
เราก็แจ้งให้ทางโครงการเข้ามาแก้ไขนะคะเอ่อโครงการเขาก็มารื้อชักโครกออกแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
การรั่วก็จะไม่ปรากฏ แต่ว่าเวลาเรากดชักโครกมันอยู่ชั้นสองอะนะคะ
อืม
มันจะเสียงน้ำมันจะดังมาก แล้วก็
อืม
จะมีกลิ่นออกมาค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช้นะคะ ปิดชักโครกไม่ใช้เนี่ย ก็จะมีกลิ่นใส่จุลินทรีย์ลงไปก็ไม่หายอะค่ะ
อ่า แก้ปัญหาหนึ่งมาก่อให้เกิดปัญหาอีกปัญหาหนึ่งอ่า
อืม อืมอืม
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> เออแล้วแล้วลองถามช่างที่เขามาทำให้ตอนแรกไหม เขาจะมาทำให้ไหม มาแก้ปัญหาให้ป่ะ
เอาคือตอนนี้เราเรา ประเอ่อประกันหมดไปแล้วอะนะคะก็เลย
ค่ะ อื ม
จะโทรมาถามอาจารย์นะคะว่ามันเกิดจากอะไรแล้วเราจะแก้กลิ่นตรงนี้ยังไงเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราก็ใช้จุลินทรีย์เทลงไปอะนะคะหลายครั้งแล้วก็พอเราปิดชักโครกไม่ใช้อย่างเงี้ยนะคะก็ไปใช้ห้องอื่นแทน
ค่ะ อืม อืมอืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
มันก็มีกลิ่นโชยขึ้นมาค่ะ
อ่า มันไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุไง อ่า เดี๋ยวดูรูปอาจารย์วาดรูปประกอบให้ด้วย
ดูรูปดูรูปดูรูป ให้ให้ถ้าถ้าถ้า
ค่ะ
อ่า
เป็นอย่างนี้ควรนี้เพิ่มเพิ่มท่ออากาศตรงเบอร์หนึ่งอ่ะ เนื่องจากว่าเวลาเท่ากับมีการอั้นอากาศอยู่ในระบบชักโครกอ่ะ
ค่ะ คุณดลฤดีเห็น
ค่ะ
คนดูดีลองดูนะฮะชักโครก
เห็นภาพออกไหม
อ่าค่ะ
นี่ ลองดูสิครับท่ออากาศเบอร์หนึ่งเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นเพราะเขาฝังในผนังเพิ่มเลยเพิ่มเพิ่มใหม่ อ่าคือท่ออากาศนี้เพื่ออะไรเวลากดชักโครกอากาศมันจะได้ออกไปตามนี้มันจะได้ไม่สวนตอนนี้มีอากาศสวนขึ้นมาไง
อ๋อ อ๋อค่ะ
ในขณะที่เรากดชักโครกเนี่ยน้ำวิ่งครึ่งท่อแต่จะมีอากาศสวนขึ้นมาทีนี้ไม่มีทางออกเลยออกที่ชักโครก
ค่ะ
อ่าแต่ถ้ามันออกที่ตรงเบอร์หนึ่งนี่มันก็จะไม่มีกลิ่นละครับ
อ๋อก็คือไปเสริมท่อขึ้นน่ะนะคะ
อ่า เขาใช่ครับเขาเรียกว่าท่ออากาศชักโครก
แล้วอย่างนี้ต้องโทษนะคะต้องต้องรื้อเหรอคะรื้อผนังหรือว่า
ไม่ต้องรื้อ ต่อเพิ่มเลยต่อเพิ่ม
อ๋อต่อเพิ่มค่ะค่ะ
อ่า ตีซะว่ามันจะมีหรือไม่มีตีซะมันไม่มีแล้วกัน
อืม
ค่ะ
อ่า
ได้ค่ะ
อันนี้อันนี้เจ๋งมากอ่าได้ไม่ต้องรื้อครับนะ
จะได้ไม่ต้องรื้อเยอะ อืม
ค่ะค่ะ
อ่า
<laughs> ก็เลยเอ๊ะมันมี
อืม
ครับ
กลิ่นมันก็เลยรู้สึกมันไม่ค่อยดีอะนะคะ
ได้ ครับต่อ
ค่ะ
มันอยู่ชั้นสอง
ไปอากาศจะไม่มีแล้วกลิ่นก็จะไม่มีแล้วครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ
อ่
ค่ะ
ส
า
ค่ะสวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ ค่ะ
อ่า
ยังรับสายได้อยู่นะคะ แต่ต้องรีบหน่อยไม่ถึง สิบ นาทีแล้วนะ
ครับ
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ ถึง หก นะคะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ ถึง หก ค่ะ อ่ะ มาที่ขอคำแนะนำทำรั้วบ้าน
มา อืม
ตัดสินใจไม่ถูกระหว่าง หนึ่ง
อือฮึ
เสาหล่อ วงเล็บ แบบเหลี่ยมเท่ากับต้องจับเฟี้ยมเสา
อือฮึ
อ่า บวกด้วยการเทคาน บวกก่ออิฐบล็อกประมาณ เจ็ด ก้อน
ครับ
ค่าแรงช่องละ สองพันบาท
อือฮึอืม
อ่า อย่างที่สอง เสาหล่อแต่เป็นหล่อแบบกลมนะคะ ใช้ท่อมาตั้งและเทปูนหล่อเสาเทคานก่ออิฐ อันนี้ค่าแรง พันแปด
อือฮึ
ร้อย แบบนี้ไม่ต้องจับเฟี้ยมเสานะคะ
อือฮึ
อย่างที่สาม เสาสำเร็จแบบเหลี่ยม เสาสำเร็จแบบเหลี่ยมค่ะ เทคานก่ออิฐค่าแรง พันหกร้อย
อืม
ทำแบบไหนดี
คือคือโดยทั่วไปก็จะเป็นแบบสากลแบบนี้
ค่ะ
นี่เดี๋ยวให้ดูนะฮะคือโดยทั่วไปก็ สามเมตรเราใช้อิฐบล็อกนี่ราคาถูกสุดละ
อืม
เมตรละประมาณพันสามพันประมาณสามพันนะแต่ที่ว่ามาราคาไม่แพงทั้งหมดเลยนะ
อืม ค่ะ
เมตรหนึ่งโดยเฉลี่ยก็ประมาณสามพันอิฐบล็อกสูงสิบก้อน
ค่ะ
ระหว่างเสานี่ก็เจ็ดก้อน
อืม อันนี้เขาเออเขาบอกเจ็ดก้อนช่องละสองพัน
อาจจะประมาณเจ็ดช่องละเจ็ดก้อนคือเจ็ดก้อนคือเสาถึงเสาก็สามเมตรนะฮะสามพันก็ถือว่าถือว่าราคาปกตินะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
วิธีนี้ถูกสุดดูแลง่ายสุดนะฮะถ้าเลือกได้ก็เลือกวิธีนี้เพราะทำงานง่ายสุดแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เสาหล่อแล้วเสาขี้ริ้วไม่มีอ่ะ
ค่ะ นั่นว่าแล้วแน่
นี่นะเสาหล่อ
ค่ะ อีกสาย
ก็คือใช้อิฐบล็อกอ่ะถูกสุดแล้ว
ค่ะ
อืม
อีกสายหนึ่งคุณสิทธิโชคค่ะ คุณสิทธิโชคสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเอ่ออยากถามอาจารย์ว่าเอ่อเหล็กที่ว่าเอา
เชิญค่ะ
หล่อเสาอะครับ
อืม
อืม
ต้องบ้านสองชั้นสูงประมาณเจ็ดเมตรแปดเมตรนะครับ
อืม
อือฮึ
ต้องใช้เหล็กขนาดประมาณเท่าไหร่ได้
อืม
บ้านสองชั้น
บ้านสองชั้นนะฮะ
อืม
ครับ
แล้วแล้วแล้วเสาบ้านนี่สูงเท่าไหร่
บ้านสูงสูงสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณแปดเมตรนะครับเขียนแปลนมา
อืม
อืม
อืม เอาเอา
ตัวเสานะคะ
ใช่ คือคือแล้วขนาดเสาเขากำหนดไว้ไหมครับว่าราคาว่าว่าเท่าไหร่
เสาเขาขนาดเขากำหนดมาว่าขนาดหน้าหกอะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องบ้านแต่ก็เหล็กเขาใช้
ครับ
ใช้อะไรนะ 16 มิลลิเมตรนะครับ
อืม
ก็ผมก็ไม่มั่นใจในตัวช่างเหมือนกันถึงว่าเปิดรายการโทรทัศน์ดูพอดี
ค่ะ อืม เดี๋ยวอาจารย์แนะนำให้พร้อมกับภาพประกอบ
อืม อันนี้คือ อ่าดูแล้วกันนะฮะคือคืออันนี้ประประเมินตามนี้เลยนะฮะคืออย่างน้อยต้องมีแปดเส้นแต่แต่แต่เหล็กแต่เสาไม่ควรแปดเสาไม่ควรหกนิ้วนะเสาควรสักยี่สิบเซนคือแปดนิ้ว
อืม
แบบนี้
แล้วมีแปดเส้น 16 มิลลิเมตร น่าจะเป็นเหล็กข้ออ้อยเนาะ
ครับใช่ครับ
คือหมายถึงอันเนี้ยดูดูจากความสูงว่ามันเยอะไง
อืม
คือบ้านทั่วไปมันก็คงสิบห้าเซนแหละหกนิ้ว
ครับ
แต่อย่างนี้อยู่ที่ว่าแบบมีวิศวกรดูแลไหมรับรองมีไหม
ไม่มีครับ
อ๋อถ้าไม่มีก็คืออย่างนี้ถ้าจะให้มันมั่นคงแข็งแรงก็ประมาณนี้แหละครับ คืออย่างที่เห็นนะมันบ้านมันหกนิ้วเนี่ยมันเสามันจะประมาณไม่ถึงคืบเลย เล็กไป
ครับ
อ่าแต่โดยทั่วไปเขาพอฉาบแล้วมันก็จะเป็นแปดนิ้วนะฮะแต่ถ้าแนะนำมาเนื่องจากความสูงมันเยอะ อันเนี้ย
ครับ
พอนึกพอพอได้เนาะ
ครับ
นึกภาพออกไหมคะ งงไหมคะ
อ่า
คุณสิทธิโชค
ครับแล้วข้างนอกเสียงมันดังด้วยมันต้องใช้เหล็กทั้งหมดกี่เส้นนะครับแปดเส้นเลยเหรอครับ
แปดแปดนะฮะแปดเส้นผ่านศูนย์กลางที่กลมๆแปด ดี บี 16มิลลิเมตร 16 mm อ่ะนะ
ครับ
นี่เป็นภาษาช่างก็เลยเขียนรีบ แปดนิ้วคือยี่สิบเซน เมื่อกี้บอกว่าเสานิ้วคือหกนิ้วใช่ไหมฮะ
ครับ
เปิดบ้านนี้มัน สูงมันเป็นบ้านสองชั้น แล้วแล้ว
ใช่ครับ
สูงสูงเลยนะฮะ
เข้าใจไหมคะ
ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอเค
จดทันไหมคะ จดทันไหม
ทันครับทันครับ
อ่าอ่า
อ่าท่านเนาะแต่ แต่ถามช่างดูก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเขาออกแบบของเขาไว้แล้วว่ารังตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับ
อืม คุยกับช่างก่อน
เป็นเป็นข้อแนะนำทางเรานะแต่ไม่ได้ฟันธงว่าต้องตามนี้เสมอไปนะฮะ
อืม
ครับ
นะโอเคครับผม
ครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยไหม
ครับนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอืมนะ
ครับถามช่างก่อนเราเป็นข้อแนะนำ
อืม
นับหนึ่งปกติต้องให้เกียรติวิศวกรที่ออกแบบไว้นะครับนะฮะ
ใช่ นะคะ แล้วก็ช่างที่ทำบ้านให้เราอยู่
แค่ทางที่ทำบ้านเพราะว่าบางทีเขาออกแบบไว้ทั้งหมดแล้วคิดราคาก็ยิงเสาหกนิ้วว่าทำได้แต่ว่าที่ที่ข้อมูลที่บอกมาเนี่ยมันมันสูงสูง
สูงจัง
สูงนะก็ควรใช้แบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
คือใช้เสาหน้าสักแปดนิ้วนะฮะยี่สิบเซนรูดขึ้นทั้งสองชั้นเลยนะฮะจะจะปลอดภัยเพราะเสาเดี๋ยวนี้บ้านชักเล็กๆไม่ได้แล้วผนังเจนว่าผนังสิบเซนร้อนมากใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม
อนาคต
ต้องหนาหน่อย
ผนังบ้านเราจะต้องเป็นยี่สิบเซนผนังของผมรุ่นใหม่เนี่ยผนังหนายี่สิบเซน
เออ
คือความร้อนมามันยังไม่ทันทะลุนี่มันก็กลับไปตะก่อนนะฮะเวลานี้ความร้อนเข้าในเข้ามาในบ้านแล้วกว่ามันจะออกตั้งห้าทุ่มไง
ค่ะ อ่า อืม
อ่าไม่ค่อยเย็นนะ
ค่ะ แต่ช่วงนี้ดีหน่อยนะ
อนาคต
เพราะว่าเช้าเช้านี่จะเย็นเลยกลางคืนฝนตก
อืม
เย็นเย็นฝนตก
คือ คือฝนเนี่ยฝนราชการคือเช้ามันก็มาทำงานกับเราเที่ยงมันก็ตกเพราะมันออกไปกินข้าว
เออ
ประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงมันก็เริ่มมามันนะเนี่ยครับฝน
ดีนะ ขอใช้มุกนี้บ้างดิฝนราชการ
ฝนทำงานฝนราชการครับมันมาเดี๋ยวค่อยดูที่หนูนาเนี่ยเนี่ยผมเอาร่มมาเนี่ยเดี๋ยวอ่าช่วงรายการเราเนี่ยมันจะมาครึมๆแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ เดี๋ยวพอกลับบ้าน เออ ค่ะ
พอห้าโมงเนี่ยก็นำตกนะมันมันรีบขึ้นรถนะเที่ยงเนี่ยเห็นว่ามันตกเที่ยงด้วยเพราะมันออกไปกินข้าวเหมือนเรา
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วแปดโมงนิดๆแต่ครึ้มมาเลย
ค่ะ แล้วเดี๋ยวพอพอค่ำๆใช่ไหมถึงเวลาละครเขา
ใช่ครับ ดินเนอร์
เออเขาก็จะกลับไปทานข้าวไปกินไปนอนเหมือนกัน
ครับดินเนอร์ บางคนยังโหรถเมล์อยู่เลยทุ่มหนึ่งอ่ะอ่าจากนั้นก็ฝนราชการครับ
เออ เออ ค่ะ
จะไปคิดมากเพราะเรา กรุงเทพไม่มีต้นไม้สักต้นหนึ่งหลายคนบอกว่าฝนตกต้องมีต้นไม้กรุงเทพมีที่ไหนอ่ะ
ค่ะ มีเยอะแยะแถวบ้านดิฉันนะต้นไม้เยอะ บ้านดิฉันฝนตกบ่อยนะ
แล้วมันตกแถวสีเลิงสีลมเนี่ยต้นไม้ไม่มีเลยอ่ะแถวสี่พระยามีต้นไม้นานๆจะเสียบมาสักต้นหนึ่ง
มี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 เหมือนกัน อ่าเขาบอกว่าบ้านดิฉันก็สงสัยว่าทำไมบ้านดิฉันฝนตกบ่อยจังเลย เขาถามว่าอยู่ใกล้อะไรบ้างอะไรเงี้ยดิฉันก็บอกว่าอ่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ก็
โอ้ยแน่นอนฝนจะต้องตกเยอะเพราะว่าแถวนั้นต้นไม้เยอะ
อ๋อเกษตรอ๋อเกษตรต้นไม้เยอะ
ในซอยบ้านดิฉันก็ต้นไม้เยอะค่ะที่บ้านก็ต้นไม้เยอะเออเวลาลมมาทีก็มีต้นไม้ถอนรากถอนโคนด้วยนะ
อืม อื ม
แปลกดีเนาะ
อืมอ๋อก็อยู่บ้านนอกเนาะ
เออ
เกษตรก็บ้านนอกนะถือว่า
จ้ะสมัยโบราณนี่เป็นท้องไร่ท้องนาเลยนะ
ถือว่า โอ้โหท้องไร่ท้องนาเลยเกษตรเนี่ยเป็นซอกซอกเราแหละเป็นเป็นอยู่บ้านนอก
เออ อืมบ้านตัวเองก็ไม่ไม่เหมือนบ้านตัวเองเนาะ
ผมอยู่มีนบุรีครับมีแต่ท้องนาครับอยู่สามวาอยู่สามวาน้ำท่วมคือผมเนี่ยชอบภูมิใจเพราะเมื่อก่อนอยู่สามวาไม่มีใครรู้จัก
ณปัจจุบัน ค่ะ เออ
พอน้ำท่วมเนี่ย
รู้จักพระน้ำท่วม
ออกอากาศทุกวันเลยนะน้ำท่วม
ค่ะ เอาล่ะ ไปแล้วนะคะเราสองคนเอาหมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์นะคะ
เอาไปแล้วเหรอ ครับ
สัปดาห์หน้าค่ะ วันพุธพฤหัสบดีนะคะ ทางช่อง rawangpai บ่ายสามถึงสี่โมงโดยประมาณ พบกับเราสองคนและทีมงานนะคะ ขอบพระคุณในการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ